มครับ
จ้ะ
แล้วฉีดในระยะเวลาห้าเดือนเนี่ยฉีดช่วงไหนบ้าง
ฉีดช่วงพอตออ้อยขึ้นใหม่ๆได้หนึ่งคืบประมาณนั้นนะพอมีใบรับยาเนี่ยนะ
ต่อประมาณคืบหนึ่งครับ
จ้ะก็ฉีดหนึ่งครั้งตอนนี้ก็พอจะคลุมหัวนี่ก็ฉีดอีกหนึ่งครั้ง
เพราะ หนึ่งครั้ง อ่าห้าภายในห้าเดือนเนี่ยนะก่อนตัดต้นพันธุ์ได้ฉีดสองครั้ง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ่าคุ้มหัวเนี่ยประมาณเดือนได้ไหมประมาณไหน
ประมาณนี้ก็
นี้ไอประมาณนี้ได้ไหม
คลุมหัวเนี่ย จ้ะจ้ะเนี่ยหนึ่งถ้าหนึ่งเดือน
<coughs> อย่างนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้นี่ก็ต้องเดือนกว่านิดหน่อยค่ะ
อ๋อสองเดือนกว่านิดหน่อยอันนี้ฉีดครั้งที่สองไปยัง
จ้ะ ฉีดไปเมื่อวันซืน
เหรอครับดูนี่ต่อเท่าไหร่จำไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะจำไม่ได้แล้ว
ผมอยากดูใกล้ๆหน่อมันดีไหมต่อ
นอ
อ้วบดีไหม
อ้วบนออ้วน
ดูใกล้ๆได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าครับพี่สำเนาลองลองดูที่ใกล้ๆนี่ก็ได้ครับ
นะ
อันนี้รอยฝนตกด้วยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะนี่ฝนตกเนี่ยเนี่ย
อ๋อรอยฝนตกด้วย โอ้นี่นะไม่รู้ว่าต่อเท่าไหร่แล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย จ้ะ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้ก็พอเนี่ยเนี่ยกาบใบแล้วก็กระดูกใบเนี่ยมันจะเคี่ยวนวลเนี่ย มันต่างกาฮอร์โมนอื่นน่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ดีใช่ไหมครับอ้อยสมบูรณ์
ดีจ้ะ จ้ะ
อ๋อกาบใบแล้วตรงนี้ไหนก็ดูใบอยู่ตรงไหน
จ้ะ กระดูกใบเนี่ยค่ะเนี่ย
อ๋อมันเป็นยังไงครับ
แต่ธรรมธรรมดาถ้าเราไม่ได้ใช้ควิกเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้จะข้าวข้าวเนี่ย ตอนนี้นี่นี่มันจะ
อืม
ออกข้าวคลำคลามออกฟ้าฟ้าหน่อยๆเนี่ยออกเขี้ยวไงออกเขี้ยวนวลๆจ้ะ
อ๋อ อย่างนี้มันถือว่ามันสมบูรณ์เหรอ อ๋อ
อันนี้คือว่าใช้ดีก็ถึงได้ใช้เรื่อยมาไง
อืม
ทำไมก็เลิกไปแล้ว
ครับ
จ้ะ
โอ้โห <laughs> นะโอ้ทีมงานเรามาเยอะเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับเนาะเออทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งสองฝั่งนี่นะครับที่เห็นเนี่ยนะที่กล้องแพนไปเนี่ยอันนี้ก็ของพี่สำเนา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วฝั่งที่เราคุยกันด้วย
จ้ะ
โอ้ครับก็คืออายุเนี่ยเท่ากันเลยประมาณสองเดือน
อายุเท่ากันจ้ะประมาณต้องเดือน
ฉีดสองฉีดไปสองครั้งแล้ว
จ้ะ
อ๋อทีนี้ก็รอรอตัดอย่างเดียว
ตอนนี้ก็รอตัดเนี่ยก็ให้ให้ได้ ห้าเดือนกว่าๆก็ตัดได้เลย
อืมครับ
จ้ะ
นะนะแล้วโสมแดงเนี่ยเยี่ยมมันดีจริงไหม
ดีจริงๆค่ะ
เหรอเออครับนะน้องวันนี้เนี่ยอยากจะขอบคุณแบบมากๆเลยเนาะเกษตรกรถือว่าคนนี้นะแฟนพันธุ์แท้นะของ จังหวัดสุพรรณเลยทีเดียวอำเภอสามชุกที่ใช้โสมแดงมาเนี่ยสี่ปีเนาะครับวันนี้เนี่ยนะโสมแดงอย่างที่ เราเคยได้ยินนะครับก็คือสโลแกนรู้จักไม่รู้จนจริงๆจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ครับนะโสมแดงหรือว่าพอลิน่าเน็ตเวิร์กใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีขอบคุณพี่สำเนามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ